สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาถอดน็อตมูเล่นะผม มูเล่เพลาข้อเหวี่ยง เครื่องนี้มาจาก เชียงกงญี่ปุ่นนะครับผม นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับผมก็ เรามาดูว่า มันจะแน่นแค่ไหนนะผมเครื่องมาจากญี่ปุ่นเครื่องนี้ เอาเปิด เอาเปิด เอาไม่เข้าสักอันเลย สิบเก้าเอาใช้เบอร์สิบเก้าเหรออันนู้นนู้นเบอร์อะไรสิบเจ็ดหรือสิบเก้าอ๋อไม่แน่ใจ
ใช้สิบเก้านี่แหละกูมั่วมากกว่า
อ่ะ เหรอ
ทำงานเอง
เออไปดูดิเอาพร้อม โอ้ ยิงแป๊บเดียวก็ออกนะผม เฮ้ยทำไม เครื่องนู้นออกยากมากเลย เอาไว้นี่ก่อน นี่มาดูน็อต ของเครื่องของเราถอดนี่ ดู แกน โอ้แน่นมากตัวนี้ แต่นี่บล็อกไฟฟ้ายิงก็ออกแล้ว อ่ะก็ สงสัยเครื่องมาจากญี่ปุ่นนี้อาจจะวิ่งไม่เยอะนะผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะก็เลยยิงออกง่ายนะผมส่วนเครื่องในบ้านเราเนี่ย โอ้โห ไม่ออกนะครับผม ยิงไม่ออกต้องด้ามอย่างเดียวครับผม
เอาถอดอะไร
อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผม